สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ กิจกรรมพละศึกษา ตลอดระยะเวลา เกือบ1 เดือนที่ผ่านมานะครับ เราไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะครับ ก็เนื่องจากว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย แล้วก็วิชาของเราเป็นวิชาที่ต้องทดสอบด้วยการปฏิบัติ คุณครูก็ยังไม่อยากให้พวกเราได้มาที่โรงเรียนนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็คาดการณ์ว่าจะได้เปิดเรียนแบบออนไซต์ แต่ว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ก็ฝากนักเรียนดูแลสุขภาพด้วยจำเป็นที่เราจะต้องทดสอบกันผ่าน วิดีโออย่างนี้นะครับ วันนี้ก็เลยจะให้นักเรียนได้ทดสอบสมรรถภาพร่างกายผ่านวิดีโอแล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้บันทึกคะแนนนะครับสำหรับใครที่สะดวกที่จะถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งมานะครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเดี๋ยวคุณครูจะนัดวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นัดวันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ฝากพวกเราด้วย ถ้าสามารถไปช่วยเพื่อนได้นะครับ ช่วยเพื่อนๆเช่น อาจจะมีโทรศัพท์ของเราที่ถ่ายวิดีโอและส่งให้คุณครูได้ก็เพื่อนไม่สะดวกก็ไปถ่ายเพื่อนให้หน่อย หรือไปทำด้วยกันก็ได้ แต่อย่าให้เกิน 4-5 คนนะครับ ไปทำด้วยกันแล้วก็ถ่ายมาให้คุณครูได้ดูนะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านมาครูได้ฝากท่าการทดสอบสมรรถภาพร่างกายไป 3 ท่านะครับ ให้นักเรียนได้ฝึกก่อนและคาดว่าจะมาทดสอบที่โรงเรียน แต่ว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น ก็เราจะทดสอบผ่านวิดีโออย่างที่ครูบอก วันนี้นะครับครูจะทดสอบผ่านวิดีโอด้วย ท่าการ ยืนยกเข่านะครับ การยืนยกเข่านั้นเป็นท่าทดสอบสมรรถภาพร่างกายสากลสำหรับเด็กๆของเรานะครับ ตั้งแต่อายุ 7-12 ปีก็คือพวกเรานี่แหละนะครับ ก็คือพวกเรานี่แหละ ท่านี้ช่วยอะไร ท่านี้จะเป็นการทดสอบระบบ ไหลเวียนโลหิตนะครับ การไหลเวียนโลหิต ไหลเวียนของเลือดว่าง่ายๆถ้านักเรียนเรียนสุขศึกษากับครูอลงกรณ์ก็จะทราบดีระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ อุปกรณ์ในการทดสอบนะครับ ก็คืออยู่ข้างหลังครูตรงนี้ครับ เป็นยางยืด ยางยืดหัวกางเกง หรืออะไรก็ได้ที่มันขาวๆนะ เป็นยางยืด แต่ถ้านักเรียนหายากนะที่บ้านของนักเรียนอาจจะมี ที่บ้านของนักเรียนอาจจะมีตัวนี้หรือเปล่ามีตัวนี้ไหมครับ เขาเรียกว่าเอาไว้ทำอะไร เอาไว้รัด ของ เวลาไปกับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมอันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้จะหาง่ายและพวกเราคุ้นเคยกันดี ยางยืด ยางกระโดด <laughs> ที่พวกเรากระโดดกันเป็นแม่ๆนะ แม่เข่าแม่ขาแม่อะไรของพวกเรา อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่วันนี้คุณครูจะ ให้สาธิตการทดสอบโดยการผ่านอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็คือยางยืดนะครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนิดนึง เวลาจะทดสอบนะครับ ที่จริงแล้วเวลาทดสอบเราใช้เวลาทั้งหมด3นาทีนะครับโดยให้นักเรียนยืนนะครับ ยืน กางขาออกเล็กน้อยเสมอกับหัวไหล่อย่างนี้นะครับ เอามือเท้าใส่เอวนะครับ แล้วลองยกเข่าขึ้นมาดูนะครับ ให้เข่าตั้งฉากคำว่าตั้งฉากนักเรียนสังเกตด้านข้างของคุณครูเห็นไหมครับ ตรงนี้จะต้องตั้งฉาก ให้นักเรียนเอาระดับที่ตั้งฉากถ้านักเรียนไปทดสอบกับเพื่อนอาจจะให้เพื่อนจับให้ อันนี้ครูอยู่คนเดียวห่างไกลคนอื่นเนื่องจากสถานการณ์ผมใช้เสาเอานะครับ สมมุตินี่เป็นเชือกอยู่ระดับหัวเข่าตั้งฉากครูพอดีนะครับเรายืนกลางขาเท่ากับหัวไหล่ นะครับจากนั้นเอามือเท้าใส่เอวนะครับเท้าใส่เอว ยกหัวเข่าขึ้นให้พอดีกับเชือกตรงนี้นะครับพอดีกับยางตรงนี้นะครับ ปกติเราจะทดสอบ3นาทีนะครับ3นาทีว่าได้กี่ครั้งนะครับแต่สำหรับนักเรียนวันนี้นะครับเราไม่ค่อยได้เจอกันครูลดเหลือแค่1นาที เอา1นาที ใน1นาทีว่าได้กี่ครั้งนะครับเวลาเราทดสอบนะครับยืน เท้านะครับกางขาระดับหัวไหล่แล้วนะครับเอามือเท้าใส่เอวยกเท้ายกเข่าขึ้นครับขออภัย ยกเข่าขึ้นนะครับให้มาแตะกับเชือกตรงนี้นะครับ ยกขวา ซ้ายเอาลงอันนี้นับ1หมายความว่าต้องยก2หัวเข่าถึงนับ1นะครับ ดูใหม่นะครับ ขวาซ้าย1ขวาซ้าย2ขวาซ้าย3ขวาซ้าย4ขวาซ้าย5ขวาซ้าย6ขวาซ้าย7ขวาซ้าย8ขวาซ้าย9ขวาซ้าย10ทำไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะ1นาทีนักเรียนนะครับต้องมีนาฬิกาเพื่อจับเวลาด้วย1นาที ว่านักเรียนได้เท่าไหร่เวลาทำไม่ต้องรีบนะครับลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องทำท่ารวดเร็วไม่ต้องวิ่งด้วยหมายถึงว่าการวิ่งคือทำอย่างนี้ แบบนี้ไม่ต้องครับให้เอามือเท้าใส่เอวแล้วก็ค่อยยก ยกแล้วก็วางยกยกแล้วก็วางยกยกแล้วก็วางสองข้างนับเป็น1นะครับ แล้วมาดูกันว่า ใน1นาทีนี้นักเรียนจะทำได้กี่ครั้งเดี๋ยวคุณครูจะบันทึกคะแนน ลงในแบบคะแนนของแต่ละคนนะครับเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้ส่งเป็นคลิปวิดีโอมาทางกลุ่ม LINE นะครับก็ได้ มาทางกลุ่มแชท Messenger ของเราก็ได้หรือนักเรียนอยากจะส่งส่วนตัวก็ได้ส่งเข้า LINE ส่วนตัวคุณครู หรือจะส่งเข้าเวลาเข้าไปกลุ่ม Messenger ส่งเข้าส่วนตัวคุณครูก็ได้นะครับ จะบันทึกคะแนนในสัปดาห์นี้นักเรียนสามารถทำได้ในสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ และค่อยๆทยอยส่งกันมานะครับ คุณครูก็จะบันทึก สำหรับใครที่ไม่สะดวกอาจเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวคุณครูจะนัดวันในไลน์นี่แหละนะครับ ในกลุ่มไลน์หรือกลุ่ม Messenger นะครับว่า จะให้มาทดสอบที่โรงเรียนนะสำหรับใครที่ไม่ได้จริงๆ ไม่สะดวกจริงๆ ก็เดี๋ยวครูจะนัดวันเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากพวกเราได้ดูแลสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายกันด้วย ในช่วงสถานการณ์โควิด หวังว่าพวกเราจะได้เจอกันแล้วมาเล่นกีฬาที่โรงเรียนสักทีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย